ถามคำตอบคำไปต่อหรือถอยดี อ่ามีน้องถามมานะครับว่า เอาไงดีพี่ ไม่รู้ว่าว่าจะเดินต่อดีไหมหรือว่าถอย ก่อนอื่นนะต้องถามใจตัวของน้องเองก่อนว่า แล้วน้องคิดยังไงครับว่าชอบไหมชอบคนนี้ไหมอยากได้ใจคนนี้ไหมถ้าอยากได้นะครับ ให้ทำตามนี้ก่อนก่อนที่จะถอยนะ คือถอยเมื่อไหร่ก็ได้เข้าใจไหมแต่ถ้าเรายังรู้สึกชอบอยู่อะ เฮ้ยมันต้องทำอะไรบางอย่างก่อนที่จะถอยใช่ไหมครับเอออย่าเพิ่งยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มข้อที่หนึ่งคือดูให้รู้ว่าเขาเนี่ยชอบเราหรือเปล่า เราดูด้วยใจของเราเองนี่แหละว่าเอ๊ะเขาจะน่าจะชอบเราบ้างหรือเปล่านะจะด้วยหน้าตาจะด้วยการพูดจะด้วยการกระทำก็ตามให้ไปดูตรงนี้ให้ได้สำหรับข้อแรกเนี่ยก็ไม่ยากใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าเขาชอบเนี่ยโอ้โหสบายแล้วคุยยังไงก็ได้จีบยังไงก็มันก็ติดอะแต่ข้อสองคือถ้าเกิดเขายังไม่ได้ชอบเราล่ะ ก็เป็นอย่างที่น้องพูดน้องถามมาเลยก็คือเขาถามคำตอบคำโดยส่วนใหญ่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถามคำตอบคำก็บอกได้ว่าเขายังไม่ได้เกลียดเราเขายังไม่ได้มีกำแพงกั้นขนาดนั้นเขาอาจจะอยากเป็นแค่เพื่อนพี่น้องหรืออะไรก็ตามแต่เขายังไม่ได้ปิดกั้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะถ้ารู้ว่าเราชอบเขาจะปิดกำแพงเลยครับถ้าเกิดเขาไม่ชอบเรานะเขาจะปิดแล้วแบบเฮ้ยหนีห่างไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิดเขายังแบบเออถามคำตอบคำอยู่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลองใช่ไหมล่ะทำคะแนนดูก่อนและทำไมเขาถึงถามคำตอบคำรู้หรือเปล่าครับบางคนนะชอบด้วยนะแต่เขาอย่างผมเนี่ยพอมาถามผมคือคุยกับผมเนี่ยผมแบบเขินอายไงผมก็ไม่กล้าพูดทั้งทั้งที่ใจลึกๆก็ชอบคนนั้นอยู่นะแต่พอน้องก็ถามปุ๊บเฮ้ยเราไม่กล้าตอบอ่ะก็กลายเป็นว่าถามคำมาก็ตอบคำไปอะไรประมาณนั้นแต่ชอบนะเว้ยเพราะฉะนั้นวิธีที่น้องต้องทำเพิ่มก็คือน้องลองคุยที่ทำให้เขาตอบมากกว่านี้นั่นก็คือการที่เราต้องถามสิ่งที่เขาสนใจและเจาะจงด้วยอย่างเช่นชอบดูหนังถ้าเกิดน้องรู้ว่าเขาชอบดูหนังแต่น้องไปถามว่าสวัสดีดูหนังเป็นยังไงสนุกไหมคำตอบก็คือสนุกหรือไม่สนุกเฮ้ยมันถามคำตอบคำเปล่าวะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดน้องๆเปลี่ยนคำถามว่าฉันรู้แล้วเว้ยว่าคนเนี้ยชอบหนังแบบอเวนเจอร์น้องก็ไปดูอเวนเจอร์มาแล้วก็เอามาพูดว่าเนี่ยกำลังสงสัยเลยว่าใครจะมาต่อเป็นไอรอนแมนต่อคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นใครเอ๊ะหรือจะเป็นคนนี้หรือจะเป็นคนนี้ น้องแค่ถามแบบกึ่งๆถามด้วยซ้ำอ่ะแต่สิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับในเมื่อเขาชอบสิ่งนั้นเขาจะแบบรีบตอบมามากกว่าหนึ่งคำแน่นอนเขาคงไม่ตอบว่า อ๋อไม่รู้ <laughs> ถ้าตอบไม่รู้ก็ตัวใครตัวมันนะครับแต่ถ้าเกิดคนปกติทั่วไปเนี่ยไม่ว่าเขาจะชอบน้องหรือยังไม่ชอบก็ตามแต่ไม่ได้เกลียดนะเขาจะต้องตอบมาอยู่แล้วแหละว่าอ๋อฉันว่าเป็นคนนั้นคนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาชอบสิ่งนั้นอยู่และเมื่อน้องเจาะเฉพาะจุดจะทำให้เขาเนี่ยตอบน้องมากกว่าคำตอบคำ